น้องๆค่ะดูเยอะเยอะมากเห็ดไอเนี่ยเห็ดแดงๆเห็นไหม เห็ดอย่างนี้เหมือนบ้านเราเนี่ยเนาะ เนี่ยพี่เริ่มต้นตรงนี้เลยอะ ให้ดูให้ดู ให้ดูเนี่ย มันเยอะเนี่ยใต้ต้นไม้ยิ่งเยอะถ้าถ่ายอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นหรอกมันอยู่ใต้ใบไม้นะคะน้องๆค่ะ แดงเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยอยู่ใต้นี้แหละแต่พี่ถ่ายอย่างนี้ไม่เจอหรอกแต่ถ้าพี่จะพาไปดูนะอย่างนี้นะ เนี่ยมันอยู่ใต้ใบไม้อย่างนี้มันเยอะเลยถ้าบ้านเราจะเหลือเลยเนาะ เนี่ย ถ้าบ้านเราเนี่ยถ้าส่องไปอย่างนี้ไม่ค่อยเห็นหรอกค่ะน้องๆน่าอยู่ใต้ใบไม้น่ะเต็มเลยนะแดงไปหมดเลยนะ เดี๋ยวพี่จะถ่ายป่านี้ให้ดูนะป่าเห็ดนี่ป่าเห็ดบ้านเขานะ เนี่ยที่พี่เห็นนี่นะนี่นะเห็นไหม แดงอย่างนี้ไม่กินแต่พี่ก็เก็บไปอยู่เก็บไป ถ่ายจะไปถ่ายให้น้องๆดูนี่เยอะเยอะเยอะนี่ใต้นี้ เต็มไปหมดเลยล่ะนี่นี่เห็นไหม ถ้าไม่นี่ไม่เห็นหรอก นี่ โน่นเห็นไหม มันเยอะค่ะไม่ใช่พูดเล่นๆนี่เต็มไปนะมันอยู่ใต้ใบไม้เนาะ เนี่ยไปทางไหนก็มีเนี่ย โอ้ยสวยๆทั้งนั้นค่ะเพิ่งขึ้นแต่ค่ะน้องๆเนี่ย ถ่ายให้ดูเนี่ยโอ้ย จะเก็บไปนั่นให้ดูเนี่ยนี่เห็นไหม สวยมากเยอะมากค่ะเยอะเยอะเยอะจริงๆ ไม่ได้พูดเล่นดูพี่ได้ <laughs> ดูได้นะคะในถังนี้นี่เขากินนี่เขากินอย่างนี้นี่เห็ดผึ้งนี่ เนี่ยอย่างเงี้ยคันเยาหวันอย่างเงี้ยนี่นะเนี่ย บ้านนี้เขากินนะนี่เห็ดอย่างเงี้ย เขากินเนี่ย จะไอ้นั่นละ พี่เหนื่อยพี่ว่าจะไม่ถ่ายหรอกอะเดินมาดูนี่มันเยอะจริงๆนะ ไม่ได้พี่พูดเล่นนะนี่ ทุกที่อ่ะมีทุกที่เห็นไหมเนี่ย แดงๆนี่ ใช่หมดเลยนะนี่ นี่ เต็มไปหมดเลย นะเดี๋ยวพี่จะถ่ายอุ้ยตายละจะล้ม เดี๋ยวพี่จะถ่ายให้ดูเผื่อเจอโอ้ยนี่เห็ดอะไร อ๋ออันนี้มันกินไม่ได้ อันนี้กินไม่ได้แน่นอนสวยไหมเฮ้ยเตะแล้ว สวยไหมอันนี้กินไม่ได้ ถ้าเห็ดก็เป็นเห็ดไอ้นั่นเนาะ เห็ดเบื่อบ้านเราเนาะ อ่ะเดี๋ยวถ่ายให้ดูป่านะ ว่าพี่จะเจอเห็ดอะไรอีกไหม เก็บมาแล้วคนไอ้พวกนั้นน่ะพวกไอ้ โปลักโปแลนอะไรเนาะถ้าเขานั่นแล้วเขาก็ นี่ไงเห็ดพี่โอ้เจอแล้วสวยไหม แต่แมงกินนะ นี่เจอแล้วนี่ไงอย่างเงี้ยพี่ชอบอย่างเงี้ยนี่เห็นไหม ขาสวยไหมน้องๆขา <laughs> แต่แมงกิน โอ้ยตายละ เนาะเนี่ย พวกโปลักโบแลนเขากินอ่ะเขามาเก็บโอ้ยพี่โมโหมาเก็บก่อนพี่ซะงั้น ตัดเอาก่อนเนี่ยใส่กระป๋องนี่ ได้ละเนี่ยอย่างเงี้ย เขามาเก็บเขาเดินมาเก็บทั้งผัวเมียเนาะไอเราก็กลัวป๊าดเขาเดินลุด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 มาจังกะลูกป่า เก็บไปก่อนพี่เสียดาย เฮ้ย อ่ะ ถ่ายป่าให้ดูนะอย่างนี้นะคะน้องๆแต่บางที่นี่อย่างนี้ เขาเต็มไปหมดเลยนะบางป่าเนาะ แต่นี่ป่าพี่มันติดถนน เพราะพี่ไม่รู้จักที่ไหนก็มาเก็บแถวนี้ละกิน เนาะคนไม่รู้ป่าเนาะ อ่ะถ่ายป่าบรรยากาศป่าให้ดูแล้วกันเดี๋ยวถ้าเจอเห็ดสวยๆแล้วจะถ่ายให้ดู อันนี้เห็ดอะไรใช่ไหมไม่ใช่อู้ตาดีจังเลย เห็นใบไม้เป็นเห็ด นะ อ่ะ พี่จะไม่เจาะจงเป็นดอกๆเลยนะเพราะว่าถ้าถ่ายคลิปก็คือถ่ายไปเลยเนาะน้องๆเนาะ ขอให้เจอเถอะทุกปีนะพวกพี่มาเก็บอย่างนี้แหละโอ้โหเยอะนะเยอะนะ ปีนี้ฝนไม่ค่อยตกก็มีตกเป็นช่วงๆช่วงฤดูจนเห็ด คันตะเรนสีเหลืองเขาจะหมดแล้วว่ะ เนี่ยพี่ก็มาเก็บเลาะๆข้างทางเนี่ย ก็พวกนั้นเขามาเก็บก่อนแล้ว จะหงุดหงิดไม่หายเลยไอเราก็เดินช้าช้าเขาเดินลุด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 ไปทางไหนล่ะ ทีนี้พอมาดูก็เห็นตะขาละ เห็นตะขาละเขานั่นขา เห็ดดอกใหญ่ๆนั่นก็ มันแก่พี่ก็ไม่เอาเนาะก็ถ่ายรูปไว้เล่นๆดูนี่ปกตินี่เห็ดนี่นั่นจะอยู่นี่นะพวกเขาไม่กินนะเหมือนเห็ดอะไรนะบ้านเราอะ เห็ด ตับเต่าอู้เจอแล้วเจอแล้วนี่สวยเลยเห็นไหมคะน้องๆนี่ไงนี่ไงที่พี่ชอบอะมันแข็งเหมือนเห็ดตับเต่าบ้านเราอะเนาะนี่ แข็งแล้วก็อร่อยด้วยนะ เหมือนเห็ดตับเต่าบ้านเราเลยเนี่ยอ่ะจะเก็บให้ดู นี่ โอ้ยสวยไหมคะสวยไหม ดูนี่สวยเนาะ เห็นไหม สวยนะคะสวยนะคะ เจอแล้ว หามาตั้งนาน โอ้ยเนาะ จะมีอยู่ไหมเนาะเนี่ยเนาะ สวยๆอย่างงี้ดูค่ะน้องๆสวยไหม สวยเนาะ จะเต็มถังแล้วจะเต็มถังแล้วเดินต่อเดินต่อ เดินต่อ มันดำๆเหมือนใบไม้อะบางครั้งพี่ก็ไม่เห็นหรอกถ้าไม่บานจริงๆอะ อยู่ตรงโน้นพี่ก็ได้เยอะแต่ว่าพี่ไม่ได้ถ่ายพอคิดยังไม่ได้ตอนนั้นรู้สึกเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่ามันเดินไกลแล้วไง เหนื่อยแล้วพี่ก็เลยไม่อยากจะถ่ายแล้วพอดีมาเจอไอ้เนี่ยเห็ดบ้านเราเยอะๆเนาะ ก็เลยอยากถ่ายให้ดูมันเยอะจริงๆนะ มันมีทุกที่ เนี่ยอีตอนอีลงไปข้างล่างนี่เยอะเลยเห็ดเหมือนบ้านเราอะเนาะพี่ก็เก็บมาเยอะเหมือนกันนะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเป็นช็อตๆไป เดี๋ยวดูก่อนนะว่าแถวนี้จะมีอีกไหมเห็ดสวยๆที่พี่เก็บตะกี้เนี่ย มันอร่อยนะอร่อยนะเมื่อก่อนพี่ไม่กล้ากินพี่ว่าโอ้เห็ดอะไรเหมือนเห็ดตับเต่าบ้านเราเนาะ พอกินแล้วอ้าว ทดลองกินเอาข้าวใส่ด้วยนะ ถ้าเป็นสีอื่นมันก็เราก็ไม่กล้ากินนะเนาะคนเฒ่าคนแก่บอกว่า ถ้าเกิด เห็ดมันเบื่อหรือว่าเห็ดไอ้นั่นอะเนาะ เห็ดมีพิษถ้าเอาข้าวใส่แล้วมันจะเป็นสีแดงสีเหลืองอะไรของเขาไม่รู้เนาะ พอพี่เอาฝาอ้าวรอดแล้วก็กินไปเลยแล้วก็เท่าเดี๋ยวนี้ กินทุกปีเลยทีนี้เก็บโหอร่อยอ่ะ มันรสชาติเดียวกันเลยกับเห็ดตับเต่าบ้านเรา นะ มันอร่อยสุดๆนี่พี่ก็จะหาแต่ข้างทางนะส่วนมาก นี่เห็ดอันนี้ สวยไหมดำดำนะกินไม่ได้นี่ในเห็ดบ้านเห็ดเขาเรียกเห็ดไอเบื่อนะเนาะ กินแล้วก็อยากลองเหมือนกันว่ากินแล้วตายไหมก็ไม่กล้าหรอก เดี๋ยวพี่จะพาดูเห็ดไอ้นี่เห็ดละ เนี่ยเห็ดไอ้เนี่ยไม่รู้คือเห็ดอะไรเหมือนแต่ที่อื่นเขาบอกเห็ดฟ้าเห็ดอะไรนะ เห็ดนางรมเหมือนเห็ดนางรมบ้านเรานะพี่ก็ไม่กล้ากินหรอกเยอะเลยอย่างเงี้ยเยอะเลยแต่ที่อื่นพี่ก็เห็นเขาเก็บนะแต่ไม่กล้าพี่ไม่กล้าเยอะ โอ้ยตายแล้ว ไอ้นี่หลุดไปซะงั้นหูฟัง หลุดก็ให้มันหลุดไป ไม่ได้ลุ้นหวยนะคะวันนี้น้องๆค่ะไม่ได้ลุ้นหวย มาเก็บเห็ดเพลินมันสนุก สนุกพี่ก็เลยไม่นี่ไงดอกนึงนี่โอ้ยตายแล้วอันนี้แก่แล้วนะ ดอกเล็กๆก็แก่ซะงั้นเนาะ อย่างเงี้ยอร่อยนะเห็ดดอกเล็กๆอย่างเงี้ยแต่มันแก่แล้วมันแห้งอ่ะมันคงแห้งฝนมันค่อยๆตกอ่ะ นะ กว่าจะมาเจอมันก็แห้งมันก็นั่นแล้วอาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์ที่แล้วพวกพี่ได้ไม่เยอะ พอมาดูอ่ะมันแห้งไง ก็เลยไม่ นี่มันก็มีไม่เยอะก็ได้แกงสองถ้วยอ่ะ สองถ้วยใหญ่นะ ใหญ่ ก็ถ้วยจริงๆนะสองถ้วยจริงๆนะไม่ใช่นี่นะ เนี่ยพี่จะไปเจออีกไหมเนาะเห็ดไอ้ที่สวยๆเนี่ย จะเจออีกไหมเนาะเข้ามาหากันหมดแล้วอะ รู้สึกน้อยใจอยู่ เดี๋ยวขึ้นไปดูตรงนี้ก่อน เนี่ยมันเคยมีเห็ดเหลืองๆคันตะเรน ใช่เดิน ถนนไปเลยนะแม่ดูตรงนี้แล้วก็เดี๋ยวเดินตาม เอ้ย ฮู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 เห็ดเห็ดเห็ด มีไหมเอ่ยมีไหมเอ่ยจะพาไปดูป่า นี่แหละพวกพี่มาเก็บ เห็ดอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยก็มาตรงนี้นะ เดินป่าถือว่าเดินเนาะ ชมป่ากันนะคะน้องๆไม่ต้องชมเห็ดก็ได้เนาะ นี่ไงเห็ดบ้านเรา เห็นไหม อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เยอะอยู่ด้วย อันนี้เห็ดอะไรก็ไม่รู้ดอกเล็กๆเห็นไหมคะน้องๆเยอะอย่างเงี้ย มันขมพี่ไม่กินถ้าเป็นบ้านเราก็เห็ดข่า เห็ดข่าเห็ดอะไรไม่รู้อะที่มันเป็นยางๆอะนะ ก็กินได้แต่พี่ไม่กินมันขม เขาบอกให้ต้มน้ำออกเยอะๆแต่พี่ไม่ใช่คนขยันไม่ชอบเห็ดขมไม่ใช่อะไรขมๆนะ ไม่ชอบอะไรที่มันขม เอ้าทำไมพี่ลงมาเร็วจังเนี่ยอยู่ตรงไหนของโลกเนี่ย โอ้ยอยากจะขึ้นไปสักหน่อยเนาะ เผื่อมันมีคันตาเรน เห็ดเหลืองๆอะ คันตาเรนอะ เผื่อจะเอ๋สวยๆเขาอะ โอ้ เหนื่อยเหมือนกันเนาะ แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วน้องๆเอ้ยเราจะไปหาอะไรกินได้เนี่ยฮะ เนี่ยอยากขึ้นปีนเขาตรงนี้จังเลย เคยมาบ่อยนะ ถ้าเก็บเห็ดก็มากันตรงนี้แหละไม่รู้จะไปไหนป่าไม่ใหญ่นะคะ ข้างถนน ป่าไม่ใหญ่พวกพี่มา ไม่ขึ้นไปหรอกข้างบน ไม่มีก็เสียเวลาแล้วเนาะเหนื่อยด้วย โอ้ย เอามุดมุดไป มุดไปก็รอดมาที่เดิมนั่นแหละ ไปไหนไม่ได้ละอ่ะขี้เกียจปีน เหนื่อย ลงดีกว่า เนาะ โอ้ยโอ้ย ตายตาย แล้วน้องๆจะมาทนดูพี่ไหมเนี่ย ฮะ อุ้ยนี่เห็นแล้วเห็นไหม เนี่ยมันแก่เนี่ยมาไม่เจอเห็นไหม เห็ดอะไรมั่งคะน้องๆนี่ มันไม่ใช่เห็ดกินมั้งเนาะเต็มไปเลยเห็นไหม เต็มไปป่าเต็มป่าหมดเลยนี่ เนาะ ดูดู เต็มข้างในเนี่ยเห็ดอะไรเนี่ย ไม่กล้ากินหรอกดูดิสวยๆ ดูเต็มไปหมดเลย เนาะ เขาไปเก็บได้แต่เห็ดกินแต่เราเก็บมาเห็นแต่เห็ดไม่กินนี่นะ เห็ดที่กินไม่ได้นี่เนาะ อุ้ย แค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยวพี่จะไปดูอีกป่าหนึ่งเผื่อมีนะมันก็ติดต่อกันนี่แหละ ตามข้างทางนี่แหละแต่วันนั้นไปกับพี่เขาอ่ะพี่เขาตาดีมากเลย เขาได้เอาได้เอาพี่ไม่ได้ วันนี้มาคนเดียวก็เลยได้คนเดียว <laughs> ไม่งั้นโดนแย่งพอไม่เห็นต้องเดินไปเดินมานะคะ ประมาณนี้ค่ะน้องๆค่ะ เดี๋ยวไปเจอเห็ดเดี๋ยวจะถ่ายมาให้ใหม่ให้ดูใหม่นะคะ ว่าจะได้ไหมอู้นี่คันตาเรนเดี๋ยวก่อนนี่คันตาเรนเป็นอย่างนี้แหละค่ะ นี่เห็นไหม เห็นหรือเปล่านี่ เนาะปีนี้มันไอเนี่ยมันไม่ค่อยมีเห็นไหม อุ้ยนี่ อ้าวเปิดไปก็เห็นทั้งนั้นนี่ไง นี่ค่ะนี่ค่ะน้องๆค่ะนี่แหละ คันตาเรนที่ฝรั่งชอบ เห็ดแพงนะเนี่ยเห็ดแพงบ้านเขาเนี่ยนะ เนี่ยเห็ดแพงๆเดี๋ยวพี่เปิดดูอีกพี่คิดว่าต้องมีว่าจะปิดคลิปละ นะก็ให้น้องๆดูว่าคันตาเรนมันเป็นยังไงนี่ไง อ่ะไม่ตัดขาหรอกเสียเวลาเนาะไปตัดที่บ้าน นี่ข้างในนี่อีก ถ้าคนเขาไม่รู้จักที่เขาก็ไม่เปิดดูหรอกเรารู้จักเคยมาเก็บก็ดู ยังไง นี่ค่ะน้องๆเห็นไหม โอ้ยทุกปีพี่ไม่อดอยากขนาดนี้นะคันตาเรนก็พอได้อยู่ปีนี้ ฝนไม่ค่อยมีจริงๆนะ ดูนั่นโอ้ยเลมเขาเรียกว่าเลม เลมก้างเอาทั้งฝุ่นทั้งอะไรเอาไปหมดเลย โอเคค่ะน้องๆถ้าตรงไหนที่เยอะๆเดี๋ยว พี่จะถ่ายมาให้ดูก็แล้วกันตรงที่ตื่นเต้นก็มีนะหลายๆพี่เจอ 3-4 ดอกนะ พี่ถ่ายแต่รูปแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดู นะ เพราะตอนนั้นเหนื่อยมากมัวแต่ดีใจเห็นเห็ดไอเนี่ย ก็ดีใจโอเคค่ะตามนี้ค่ะน้องๆค่ะเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ